เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงพ่อแม่พี่น้อง นี่ เฮือน สบายดี สบายดีน้อง
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่ ฮะ เฮ็ดหยัง กินข้าว อ๋อ กินข้าวกับหยังล่ะ พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวอยู่เนาะ กินข้าวกับหยัง ขั่วผักอะน้อย นี่พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกับขั่วผัก ตัวนี้แม่นตำยอดหวายเนาะ กินข้าวตำยอดหวาย ข้าวกับแจ่ว พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่บ่อยู่อะน้อย พ่อแม่ไปหยัง
พ่อไปตลาด
ฮะ
พ่อไปตลาด
พ่อไปหยัง แม่ดู
ไปผู้ใหญ่อะ
กินข้าว กินข้าว กินข้าวก็ได้ กินข้าวอยู่นี่ อยู่นี่ กินเลย กินเลย กินข้าวเลยน้อย นอนเลย นอนเลย นอนหมอเลย อ๋อ นี่ก็บ่าวอ้วนก็สิไปให้น้องๆ กินข้าวเนาะ เป็นตาดูตนหลายพ่อแม่พี่น้อง นี่หลังคาเฮือนก็สิบ่มีนี่ พี่น้องนี่ นั่งกินข้าวอยู่สองน้อง สองอ้ายน้องเนาะ โอ้ น้องไปเก็บเอาอะผักตัวนี้ น้องไปเอาอยู่ไสมาผักตัวนี้น่ะ น้องไปเก็บเอา โอ้ คือว่าผักตัวนี้น้องๆ เพิ่นไปเก็บแล้วก็เอามาปรุงอาหารเองเลยเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดจุคู่สุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของอ้วนมื้อนี้ก็สิได้นำพาท่านผู้ชมและผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านเนาะ ไปอัปเดตการสร้างบ้านของอ้ายจงซื้อท่อเนาะ ที่ว่าบ่าวลีเพิ่นนั่นก็ได้สร้างมา 2-3 มื้อแล้วเนาะ ก็คาดว่าจะสำเร็จแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบิ่งนำกันว่าเฮือนของอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นนั่นสำเร็จฮอดไสเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวนี้เฮาก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าเฮือนของอ้ายจงซื้อท่อแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือบ้านเก่าของเพิ่นเนาะ นี่ บ้านเก่าของเพิ่นแหละนี่นะ ล่ะ ตัวเป็นบ้านใหม่แต่จะอยู่นี่ บ้านใหม่นะนี่ พ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าบ่าวลีก็หาสร้างมาเนาะ นี่ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ สบายดีเนาะ สบายดี
สบายดี
เออ สบายดีเนาะ เมื่อคืนนี่นอนเนี่ย เมื่อคืนนี่นอนเนี่ย บ่ไปนอนเฮือนใหม่อะ
นอนพู้น
โอ้ ไปนอนเฮือนใหม่ เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ โอ้ คันนอนนี่ก็คือสิลำบากเนาะ นี่ กำลังแต่งกินอยู่ติ สบายดีแม่ สบายดี สบายดี โอ้ เฮ็ดหยังอยู่ กำลังเฮ็ดหยัง กำลังเฮ็ดของกิน โอ้ นี่ตัวนี้มันข้าวอะ ข้าวเนาะ โอ้ มันข้าวพ่อแม่พี่น้องนี่ เขาเจ้าจะได้เจ้า ข้าวเจ้า เจ้าใส่หม้อเนาะ
ข้าวเจ้า หม้อ อันอยู่เนาะ
ให้น้องๆ กินเนาะ ตัวอ้ายบ่อยู่อะ โอ้ อยู่นอกเนาะ อ้ายจงซื้อท่อเนาะ สบายดีอ้าย สบายดี
สบายดี
อ๋อ กะโดนเนาะ ที่ว่าน้องบ่ได้มาเนาะ ก็หลังจากที่ว่ามาหว่างนั้นเขาก็ได้มิดไปเลย ก็ถือว่าช่วงแล้วก็ได้ยินข่าวดีเนาะ เพราะว่ามันมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นสนับสนุนชุกยู้ช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ก็ได้ให้บ่าวลีนก็มาแนะนำให้เขาเจ้านี่สร้างเฮือนให้อ้ายเนาะ มื้อนี้ก็ทางน้องนี่ก็จะได้มาอัปเดตให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่าเฮือนของที่ว่าบ่าวลีนเพิ่นสร้างฮอดไสเนาะ
เจ้า เจ้า
โตนี้เนาะเป็นบ้านเนาะ คิดว่าตั้งอยู่บ่อนเก่านี่บ่แม่นเนาะ
เออ ตั้งบ่อนใหม่
โอ้ ตั้งบ่อนใหม่เลย โตนี้ถือว่าแม่นดินนี่เขาบ่ให้เลยติ
เออ ดินมันคือว่า ทำอิดนี่บ่มีเงินจ่าย มาเอาจำเงินให้เขา
โอ้ แล้วโต
จะเป็นไง
แล้วโตไปตั้งเฮือนเนาะ
โตนี้มันดินพ่อดินแม่
โอ้ ดินพ่อดินแม่ ดีแล้วเนาะ พ่อแม่ปันให้ตั้งเนาะ โอ้
ตามใจแท้อยากว่า ว่านำน้องว่า อยากขอมันน้ำใจหน่อยหนึ่ง มันจักนิดจักหน่อยให้พ่อแม่มัน พ่อเฮาแม่เฮาสิได้ มันคนอื่นที่บางครั้งบ่ได้นะ
เออ ก็ปันกันอยู่แหละเนาะ
คันว่ายังบ่มี เอาจักเล็กจักน้อยให้มันพ่อแม่มันน้ำใจ ให้พ่อแม่ดีใจ คันมันดินผู้อื่นแท้ก็ต้องได้ซื้อเนาะ
โอ้ ผู้อื่นก็ได้ซื้อแล้ว ได้ซื้อแล้วดินผู้อื่นน่ะ อันนี้ดินพ่อดินแม่เนาะ
ความขอซื้อเลย
คือว่าแหละ มื้อนี้ขึ้นมาก็สิไปอัปเดตเบิ่งเฮือนก่อนเนาะ ว่าเฮือนแล้วฮอดไสเนาะ
น้องก็ว่าให้มันน้องใส่ได้เนอะ
เจ้า เจ้า นี่บ่าวอ้วนก็สิได้พาท่านผู้ชมไปอัปเดตเบิ่งบ้านของเพิ่นเนาะ มันสร้างแนวใดเนาะ โอ้ ลวดลายงามอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ฝาเฮือนน่ะ จะเฮ็ดแบบที่ว่าทรงของเฮือนน้องชายศักดิ์เนาะ ฝาเฮือนเนาะ เฮ็ดแบบที่ว่าเฮาได้ไปสร้างเฮือนให้น้องชายศักดิ์อยู่บ้านน้ำยาวเนาะ เดี๋ยวนี้เฮามาเฮ็ดทางนี้ เฮาก็เลยแนะนำให้เขาเจ้านี่เนาะ บอกบ่าวเลียนแนะนำให้เขาเจ้าว่าสานฝานี่ให้สานแบบนี้เลย แต่ว่ามันก็เป็นลายสองคือกันพ่อแม่พี่น้อง แต่เฮามันพลิกลวงซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง มันก็จะเป็นลายออกรูปทรงแบบนี้งามขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ ฝาสานลายสองแนบละเอียดอย่างดีพ่อแม่พี่น้องนี่ แน่นหนาพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง นี่หลังคาก็
โอ้ งามเนาะ
หลังคาน่ะ ละเอียดมากเลย
เขาก็โอ้ คัก
งามขนาดเลย โตที่ว่าเฮือนหลังใหญ่นี่ก็ถือว่ามันจะมีผู้ใหญ่ใจบุญส่วนหนึ่งสร้างเนาะ แต่ว่าโตที่ว่าก่อออกมานี่ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญ เขาเจ้าจะสมทบทุนมาตามหลัง แล้วก็เลยให้แบบว่าก่อต่อออกมาเนาะ มันก็มีหลายศรัทธา มีผู้ใหญ่ใจบุญหลายคนที่ว่าซอยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เฮาก็สิได้นำพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะ ตัวนี้ก็คือว่าอันฝานี่มาบัง เขาเจ้ามาบังไว้เนาะ ประตูนี่ก็คือว่าจะบ่ได้ใส่บานพับบานหยังเทื่อพ่อแม่พี่น้อง ตอนเฮือนก็ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
เทื่อ เทพื้นก็ละเอียดดีพ่อแม่พี่น้องนี่ คักขนาดเลย ตัวนี้มันหยังเป็นน้ำใช้อะอ้าย
เออ น้ำใช้ซื่อๆ
โอ้ น้ำใช้เนาะ โอ้ ด้านในก็ละเอียดดีพ่อแม่พี่น้อง ไขออกมันแจ้งหน่อยหนึ่ง มันมืดอ้าย ประตูออก นี่บอกอ้ายไขตั๋วก่อน มันมืดโพด พ่อแม่พี่น้องนี่ ระวังเด้อน้อย ระวังเด้อ สังกะสีบาดตีน นี่ เตะสังกะสีแหละ พี่น้อง หลังคาก็ละเอียดดี แน่นหนาพอสมควรนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ คักๆๆ ฝีมือช่างก็บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นโป่งเยี่ยมเนาะ นี่ โป่งเยี่ยมก็เรียบร้อยแล้ว แต่เพียงแต่ว่ายังได้ใส่บานพับติดประตูเนาะ นี่ทางด้านนอกนี่นะ เอา มื้อคืนนี่แหละมานอนอยู่นี่เนาะ
แม่นเนาะ
โอ้ ฝนตกแฮงได้เนาะ มื้อคืนนี่เนาะ
ฝนตกบ่
โอ้ ก็ดีหลายที่ว่าเฮาตั้งทันแล้วเนาะ ทันมุงแล้วเนาะ
แม่นเนาะ ถ้าบ่แล้วแล้วฝนตกนี่ โอ้ บ่ได้นอนแล้ว
โอ้ ลำบากสุดเนาะอยู่หั่นเนาะ
เจ้า แม่นเนาะ
โอ้ ก็
มันเลยใหญ่ มันเลย
แสดงความดีใจนำอ้ายหลาย ที่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือก็
แม่นเนาะ อ้ายก็ดีใจคือกัน ว่า โอ้ ได้เฮือนอันอยู่แล้ว นอนสบาย
สบาย
ไปยัง บ่คิดแล้ว
ก็บ่เป็นห่วงครอบครัวหลายแล้วมื้อนี้เนาะ มีเงินอยู่แล้วเนาะ
ว่า ไปยังก็ไปได้ มาได้ คันว่าเฮือนเก่าแท้ก็คือว่า โอ้
โอ้ ไปก็นอนก็บ่หลับ กินข้าวก็บ่แซ่บเนาะ
อยู่สิยาก โอ้ บ่อยากไปหยัง
สงสารลูกน้องน้อยเอาแหน่เนาะ แน่ โอ้ กำลังเมี้ยนเครื่อง <laughs> เมี้ยนบ่อนนอน ดีใจบ่ ได้เฮือนใหม่น้อย ดีใจบ่ ดีใจเนาะ
ดีใจ
ดีใจ ดีใจ ขอบใจเด้ ขอบใจเด้
ขอบใจเด้
ขอบใจเด้ ขอบใจ ดีใจเนาะ ได้อยู่เฮือนใหม่เนาะ น้อยเนาะ
ขอบใจ
ขอบใจ
อย่างน้อยนี่น้องมาเอาขนมมาให้มัน มา มาว่า จะเอาขนมให้ที่พ่อ อยากกินเที่ยว
มื้อนี้อ้ายบ่ได้เอาขนมมาเด้อน้อยเด้อ แล้วมื้อหน้าอ้ายมา อ้ายจะเอามาให้เด้อ สงสารเด็กน้อยเนาะ ว้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อคืนนี้ฝนตกแฮงอยู่บ้านเฮาน่ะ อยู่เมืองเฮาน่ะนี่ คันบ่แล้วหลังใหม่นี่ ถือว่าแม่นนอนอยู่ใน ถือว่าจะนอนบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง มันจะเปียกหมด ตัวนี้ก็คือที่ว่ามันจะเป็นฝาเนาะ ที่เขาเจ้าเตรียมจะสาน ตัวนี้จะเป็นประตู ตัวนี้จะเป็นประตูที่ว่าที่เฮ็ดไม้อะ ตัวนี้จะเป็นฝา นี่ จะเป็นฝาที่ว่า ไม้นี่เนาะ นี่ ฝาที่เขาเจ้าจะใช้นี่แหละ นี่ ฝาจะใช้นั่น เต็มประตูตื่ม ที่นี่จะเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกินไว้พี่น้อง เขาเจ้าก็กำลังเอาขนแร่ขนทรายมานี่ กำลังจะเทพื้น อันนี้ก็ยัง เขาเจ้ายังบ่ได้แนบเทื่อ พอเพียงแต่ว่ายกแปะๆ ไว้ซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง ก็ยังสิเอาไม้ใส่เหล็กตอก โอ้ หลังคาก็สวยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้อง นี่ สุดยอดเลย ฝีมือธรรมดาช่างเนาะ นี่ด้านนอกก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ ทางตีนมันเขาเจ้าจะถอกคานแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ นี่ งามอีหลีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ สุดยอดเลย โอเค ก็คาดว่าตื่ม 2-3 วันก็น่าจะสำเร็จแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง เอาเนาะ ตื่ม 2-3 มื้อก็เสร็จแล้ว ก็ได้อยู่บ้านใหม่แล้วเนาะ
เออ ได้อยู่ บางเทื่อมื้อหนึ่งสองมื้อมันแล้วแล้ว
ตื่มมื้อหนึ่งสองมื้อก็แล้วแล้วเนาะ แล้วก็ หลังจากที่ว่าแล้วแล้วก็ทางทีมงานพวกเฮาก็จะได้มามอบเฮือนให้อ้ายเด้
เออ
มามอบเฮือนอ้ายก็ซื้อเครื่องซื้อของอ้าย
เจ้า เจ้า
คันเงินมัน เฮาสร้างเงินที่ว่าเขาเจ้าฝากมาเฮ็ดเฮือนเนาะ เฮาสร้างเฮือน หลังจากที่ว่ามันเหลือแล้ว เฮาก็ทางทีมงานเฮาก็จะได้ซื้อเครื่อง เป็นเครื่องใช้ครัวเฮือนน่ะนะ มามอบอ้ายตื่มเนาะ นั่นแหละ ก็ดีใจแล้วที่ว่าเฮาแล้วส่ำนี้เนาะ
ดีใจแล้ว
อ้ายก็ผ่านมา อ้ายก็เคยคิดว่าอ้ายสิมีเฮือนหลังงามๆ แบบนี้น่ะ
โอ้ คิดซุมื้อซุมื้อ โอ้
คิดซุมื้อแต่เฮ็ดบ่ได้เนาะ
คิดซุมื้อ โอ้ มันใจตัวสุดตัวยัดได้ เว้าบ่ออก
โอ้ ก็เฮ็ดสุดก็จักได้จักมีอยู่ แต่มันเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เออ คนเฮาน่ะคือว่าจะได้มันสิคิดว่า โอ้ อยากได้เฮือนดี ได้รถขี่เนาะ ได้เงินใช้ เออ ดีใจแล้ว
แต่มันสภาพครอบครัวมันมีความยุ่งยากหลายด้านเนาะก็เลยตกสภาพแบบนั้นเนาะ
เจ้า
ในเมื่อในนี้ก็ชีวิตของอ้ายก็จะดีขึ้นแหละอ้าย
เนาะ มื้อนี้มัน
ก็จะดีขึ้นแล้ว ชีวิตของอ้ายก็
ก็มันได้เฮือนแล้วเนาะ ต้องจึงได้กิน
มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือเนาะ
เจ้า เจ้า เข้าซะเลย
ดีแล้ว
ดีใจ
ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอยู่ก็บ่เป็นห่วงหยังหลายแล้ว ก็เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ที่ว่าซอกเบี้ยหาเงินเนาะ ไปเฮ็ดเวียกซอกเบี้ยหาเงิน ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
เจ้า เจ้า
ส่งลูกส่งหำ ส่งลูกเข้าโรงฮ่ำโรงเฮียน
แม่น
เนาะ
เจ้า
นี่ก็คือผ่านมาบ่มีเฮือนก็ โอ้ เฮ็ดเฮือนแด่
แม่นเนาะ
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแด่ ส่งลูกส่งเต้าเฮียนแด่ ก็ โอ้ ยุ่งยากหลาย เดี๋ยวนี้ก็ <coughs> สบายแล้ว
แม่นเนาะ ดีใจมันโค
ดีใจหลายเนาะ ได้เฮือนใหม่เนาะ
โอ้ ได้เฮือนใหม่ ดีใจแล้ว มันโคจู้มันใหญ่นี่เขา โอ้ ช่วยแท้ๆ ดีใจ
ดีใจก็อยากให้อ้ายนี่อวยพรให้กับผู้ใหญ่ใจบุญว่าเพิ่นสร้างเฮือนนั่นน่ะ
ดีใจ
ขอบอกขอบใจให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหน่
ดีใจทั้งหมดแล้ว ขอบใจ
อ๋อ ถือว่าแม่นทางอ้ายเพิ่นก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญมาช่วยเหลือครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง การมาอัปเดตเฮือนของอ้ายจงซื้อท่อ บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน รอถ้าที่ว่าบ่าวลี รอถ้าที่ว่าช่างเพิ่นนั้นสร้างสำเร็จแล้วเนาะ ก็ทางช่างเพิ่นก็จะได้พัวพันไปหาทางบ่าวลีกับบ่าวอ้วนนี่ก็จะได้ขึ้นมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกตื่มเนาะ แล้วก็หลังจากที่ว่าเขาสร้างสำเร็จแล้วเนาะ ทางทีมงานของเฮาทั้งบ่าวลีบ่าวอ้วนเฮาก็จะได้ขึ้นมามอบเฮือนให้กับอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลากลับบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะ สำหรับการมาอัปเดตบ้านของอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นเนาะ ก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใด ก็คอยติดตามรับชมนำกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด ผู้ใหญ่ใจบุญท่านใด ได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ถ้าหากเมตตาสงสาร อยากช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายจงซื้อท่อเพิ่น ก็สามารถติดต่อผูกพันมาทางบ่าวอ้วน บ่าวลีได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวอ้วนเองก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านที่บริจาคมาเนาะ ก็ซึ่งว่าเฮือนของอ้ายเพิ่นก็สร้างก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ ก็ยังแต่ว่ารอถ้าคันสำเร็จแล้ว แล้วเฮาก็จะได้มามอบเฮือน แล้วก็คันถ้าว่าเงินยังเหลือหลายเนาะ เฮาก็จะได้ซื้อเครื่องครัวใช้ในครัวเฮือนของอ้ายเพิ่นเนาะ เฮาก็จะได้ซื้อมาพร้อมเลย มาแล้วก็จะได้มามอบบ้านให้เพิ่นเลยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ